สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับผมเอกอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit นะครับ EP ที่ 12 ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดในเรื่องของทุเรียนกันนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดเรื่องของรสชาตินะครับสายพันธุ์รวมถึงแหล่งนะครับจำหน่ายนะครับผมแต่เราจะพูดถึงเรื่องของราคานั่นเองนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นสายทุเรียนหรือ สายที่ไม่ชอบทุเรียนนะครับก็คงจะสังเกตนะครับในตลอดหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าทุเรียนเนี่ยนะครับมักจะมีราคาเพิ่มขึ้นทุกๆปี นะครับแทบจะไม่มีปีไหนเลยที่ราคาทุเรียนราคาต่ำกว่า100 บาทถูกไหมครับซึ่งเราก็ มองเห็นภาพเลยครับว่าราคาทุเรียนเนี่ยครับมันมีตั้งแต่ราคา100เนาะจนไปถึงหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งทำไมล่ะ ทำไมทุเรียนถึงมีราคาแพงล่ะครับเพราะอะไร ซึ่ง จริงๆแล้วมันก็เป็นปัญหาที่ปวดใจสำหรับคนที่ชอบทุเรียนถูกไหมครับเพราะว่ามันแพงทุกปีเลยอะแต่ว่าเราก็ชอบที่จะกินเนาะมันก็ เอาน่ะซื้อหน่อยปีละครั้งเองอะไรเงี้ยแต่ว่า หลักๆแล้วเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้กินทุเรียนแบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับความต้องการทุเรียนเนี่ยนะครับมันมีสูงมากเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถนำหลักการทางเศรษฐศาสตร์มาอธิบายได้นั่นก็คือหลักการเรื่องของอุปสงค์และอุปทานนะครับซึ่งพอมาถึงจุดนี้เนี่ยทุกคนน่าจะร้อง อ๋อแน่เลยนะครับเพราะว่าคงจะเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมถูกต้องไหมครับ อธิบายขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผมในส่วนของอุปสงค์และอุปทานนะครับผมมันก็จะเป็นนกลไกนะครับของตลาดนะครับในเรื่องของการกำหนดราคาสินค้า ในกรณีทุเรียนนะครับผมก็คือมันมีความต้องการซื้อเนี่ยนะครับสูงกว่าความต้องการขายหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือมี จำนวนสินค้าน้อยกว่าจำนวนของความต้องการของผู้บริโภค ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งให้เข้าใจง่ายๆนะครับ จำเมื่อช่วงปีที่แล้วได้ไหมครับช่วงที่มีการระบาดของโควิด -19 ใหม่ๆนะครับตัวของหน้ากากอนามัยเองเนี่ย ก่อนที่จะมีการระบาด กล่องไม่เท่าไหร่เองนะครับกล่องไม่กี่บาทหาซื้อได้ง่ายๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอมีการระบาดปุ๊บ สินค้าเนี่ยหรือหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับมีราคาสูง 2-3 เท่าตัวเลยนะครับก็ลักษณะเดียวกันก็คือของมันมีปริมาณจำกัดนะครับแต่ความต้องการมันมีเยอะกว่านั้นตัวของราคามันก็เลยเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกันกับทุเรียนนะครับผม ทีนี้เราไปดูข้อมูลลึกๆกันก่อนว่าคนไทยก็อาจจะไม่ได้กินเยอะเนาะคือเราก็จะกินแค่กิโล2กิโลอะไรเงี้ยไม่ได้กินบ่อยแล้วมันเยอะได้ยังไงนะครับผม เราต้องมองภาพรวมก่อนนะครับว่าการผลิตทุเรียนเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่การบริโภคภายในประเทศนะครับมันยังรวมไปถึงการส่งออกด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับผมก็นำข้อมูลมาเสนอเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือนะครับมูลค่าการส่งออกทุเรียนไทยนะครับสู่ตลาดต่างประเทศ ก็จะเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี 2016 จนถึงปี 2020 ที่ผ่านมานะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆดูในส่วนของ แผนภูมิแท่งนะครับผมเราจะพบว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับของมูลค่าการส่งออกเนี่ย เพิ่มขึ้นนะครับเกือบทุกปีเลยนะครับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีเลย ซึ่งสอดคล้องกับปริมาณนะครับผมการส่งออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเราดูจากกราฟนะครับเราก็จะเห็นว่ากราฟมันมีลักษณะชันขึ้นถูกต้องไหมครับมันเป็นการบ่งบอกว่านะครับผม แนวโน้มของการส่งออกหรือความต้องการทุเรียนในตลาดโลกเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปีซึ่งเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าประเทศไหนนะครับผมที่ประเทศไทยเนี่ยส่งออกทุเรียนไปมากที่สุด ผมให้เดาแป๊บนึงก่อนให้คิดในใจก่อนว่าประเทศอะไร เฉลยเลยแล้วกันนะครับผมประเทศนั้นก็คือประเทศจีนนะครับโดยประเทศจีนนะครับมีเขาเรียกว่าไงครับสัดส่วนในการนำเข้าทุเรียนเนี่ยนะครับจากไทยเนี่ยนะครับสูงถึงนะครับประมาณร้อยละ 45% นะครับรองลงมานะครับผมก็จะเป็นประเทศในอาเซียนนั่นเองนะครับซึ่งเราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนั่นก็คือประเทศเวียดนามนะครับผมอยู่ประมาณร้อยละ 34 ของการส่งออกทั้งหมด ทีนี้นะครับสำหรับพี่จีนของเรานะครับผม จริงๆแล้วนะครับถ้าไปดูภาพรวมของประชากรของประเทศจีนที่เขานิยมรับประทานทุเรียนนะครับผมที่จริงมันมีเพียงแค่ 8% เท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าดูในตัวเลข 8% ตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะมองว่า มันน้อยเนาะแต่ว่าถ้าเราเทียบกับจำนวนประชากรของประเทศจีนนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 1,400 ล้านคนนะครับ 8% คำนวณออกมาตัวเลขกลมๆนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 112 ล้านคนนะครับซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เลยนะครับ แล้วทั้งนี้นะครับผมการนำเข้าทุเรียนของประเทศจีนนะครับผมร้อยละ 75 นะครับผมก็จะเป็นทุเรียนที่นำเข้าจากประเทศไทยทั้งหมด ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนที่มีการส่งออกทุเรียนเช่นเดียวกัน ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะครับถ้าหากใครได้ลองติดตามข่าวนะครับผมเกี่ยวกับทุเรียนเนี่ยนะครับก็จะมีข่าวหนึ่งที่เขาเรียกว่าดังพอสมควรเลยนั่นคือล้งทุเรียนจีนนั่นเองนะครับหรือว่าโรงรับซื้อทุเรียนนั่นเองนะครับซึ่งจริงล้งอ่ะมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับคือล้งอ่ะมันจะมีหลายหลายผลไม้เช่นล้งลำไยล้งมังคุดล้งเงาะนู่นนี่นั่นก็คือล้งนะครับแต่ล้งทุเรียนนะครับผมมันมีเขาเรียกว่าไง ข่าวเด่นข่าวดังเลยครับว่าเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับผมตัวล้งเนี่ยนะครับจะเป็นของชาวจีนนะครับแปลกไหมคือจริงๆมันคือทุเรียนไทยถูกไหมครับแต่ว่าล้งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นของชาวจีนหมดเลยนะครับผมแทบจะเกือบ 100% เลยนะครับเพราะอะไรครับคือถ้าเราดูจากข้อมูลที่ผ่านมาครับเราก็จะพบว่า จีนเนี่ยนะครับเป็นผู้นำเข้าทุเรียนไทยเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่นักธุรกิจจีนนะครับจะมาลงทุนในการรับซื้อทุเรียนนะครับแล้วก็ส่งไปขายยังประเทศของตัวเองถูกต้องไหมครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็อาจจะเกิดปัญหานะครับสำหรับผู้บริโภคชาวไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับคือเวลาเราไปเลือกซื้อนะครับผมทุเรียนตามตลาดหรือตามข้างทางต่างๆเนี่ยเราก็มักจะรู้สึกว่าทุเรียนมันไม่ค่อยอร่อยหรือรสชาติมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจเรานะครับเหตุผลง่ายๆเลยครับก็คือมันมาจาก ทุเรียนที่ นำมาขายนี่นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทุเรียนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ถูกคัดเกรดออกนะครับจากล้งจีนนะครับคือหมายความว่าคือหนึ่งคือมันอาจจะไม่สวยขนาดไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวของ สวนทุเรียนนะครับที่เป็นชื่อดังๆรวมถึงอะไรนะเหมือนจันทบุรีอะไรพวกนี้ครับก็ถูกส่งขายให้ล้งจีนทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าจะเหลือมาให้เราจริงๆอ่ะก็คือจะเป็นเกรดที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแหละคือไม่ใช่เกรดส่งออกนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับผมซึ่งเวลาเราแกะทุเรียนเนี่ยครับเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันใช่ไหมว่ามันจะรสชาติหรือเนื้อสัมผัสมันจะตรงกับที่เรา เคยได้กินเมื่อนานมาแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ทั้งนี้ครับหากเราเจาะจงไปถึงมูลค่าการส่งออกทุเรียนนะครับไปยังประเทศจีนโดยเฉพาะเลยนะ เราก็จะพบว่าในปี 2019 กับปี 2020 เนี่ยนะครับอัตราการเพิ่มขึ้นของมูลค่าการส่งออกเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับสูงสุดถึง 92% เลยนะครับซึ่งถ้าดูตัวเลขก็คือแบบเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากนะครับคือเท่าตัวเลยพูดง่ายๆนะครับผมซึ่งด้วยเหตุนี้แหละครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ชาวจีนเขาจะมาเขาเรียกว่าไงทำล้งหรือรับซื้อทุเรียนเองหลายๆคนนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วครับก็คงจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าอ้าวในเมื่อความต้องการทุเรียนมันเพิ่มขึ้น แล้วก็ปลูกทุเรียนให้เพิ่มขึ้นสิเราก็จะได้ทุเรียนในราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้นรวมถึงก็ส่งออกได้มากขึ้นด้วย แต่ว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าทุเรียนนะครับผมมันไม่ใช่ผลไม้ทั่วไปนะครับคือมันหมายความว่ามันเป็นผลไม้ที่เขาเรียกว่าไงปลูกยากนะครับแล้วก็ออกผลเพียงปีละ1ครั้งเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วครับหลังตอนที่เราเริ่มปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับกว่าที่ตัวทุเรียนเนี่ย เขาจะให้ผลผลิตเนี่ยนะครับระยะเวลาเนี่ยครับโดยเฉลี่ย 3-5 ปีนะครับ 3-5 ปีนานไหมครับนานนะ3-5 ปีรวมถึงนะครับผมจะต้องมีเรื่องน้ำเนี่ยต้องเพียงพอต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับการกำจัดวัชพืชรวมไปถึงเรื่องของปุ๋ยเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่าไง ให้ตามสูตรนะตามอายุของต้นทุเรียนด้วยนะครับคือถ้าปุ๋ยไม่ถึงน้ำไม่ถึงไม่มีการตัดแต่งกิ่งไม่มีการเขาเรียกว่าไง กำจัดวัชพืชเนี่ยครับ ผลผลิตก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับคือไม่ใช่หมายความว่าปลูกตั้งไว้ปุ๊บ รออีก3ปีคือได้ผลเลยไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยนะครับมันเลี้ยงยากโตยากแล้วก็ต้นทุนในการดูแลเนี่ยเพื่อให้เกิดผลผลิตเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงนะครับเมื่อเทียบกับผลไม้ชนิดอื่นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการยากครับที่จะสามารถเพิ่มผลผลิตทุเรียนนะครับให้ทันต่อความต้องการนะครับอย่างทันทีทันใดนะครับกับผู้บริโภคณเวลานั้น แต่ว่าผมเชื่อว่าเกษตรกรหลายๆคนก็ตอนนี้ก็คงจะเริ่มปลูกทุเรียนกันอยู่แล้วแหละแต่ว่ากว่าที่เขาเรียกว่าไงทุเรียนเหล่านั้นจะเข้าสู่ระบบนะครับ มันก็คงจะอีกหลายปีเหมือนกันนะครับผมกว่าที่เราจะได้เห็นในส่วนของราคาทุเรียนเนี่ย มันอาจจะสมเหตุสมผลขึ้นในอนาคตแต่ก็ไม่แน่นะครับผมว่าความต้องการของเรามันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับซึ่งหมายความว่าบางทีราคาทุเรียนก็อาจจะไม่ได้ ลดลงก็ได้นะครับ แต่อาจจะราคาคงที่หรืออาจจะสูงขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกต้องไหมครับ ว่าแต่เพื่อนๆล่ะครับ ชอบกินทุเรียนนะครับสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับผมและเพราะอะไรนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์แชร์เล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นฟังกันได้เลยนะครับผมสำหรับนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือเนื้อหาอื่นๆนะครับในช่อง MyWay ของผม ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ